สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาหาซื้อของเพื่อไปตกแต่งห้องกัน อันนี้เราได้แล้วหลอดไฟสำหรับติดเพดาน 3 อัน อันนี้เอาไปซ่อมบ้านที่ระยองนะคะ แล้วก็จะได้ตัวสีโป๊โอเค นี่คือเด็กเฝ้าของของเรา โอเคค่ะ ไปกันต่อไปดูซิเราจะซื้ออะไรกัน
เดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวพ่อจ่ายตังค์เสร็จ
อ๋อจะไปเล่นของเล่นด้วยเหรอลูกปะ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวไปเล่นของเล่นเล่นแค่นี้พอ
สีสันสวย อันนี้น่าจะเป็นผนัง โอเค เดี๋ยวเราไปดูกระเบื้องปูพื้นกัน กระเบื้องที่เราสนใจก็จะเป็นไซส์ใหญ่ ตัวที่เราดูก็จะเป็นลายนี้ ลายนี้ก็สวย จะเป็นลายเรียบๆพวกนี้ลายหินอ่อนนะคะ สีฟ้า สีเขียว โอเค ไอแผ่นเล็กคือตัวนี้ ตัวนี้จับดูแล้ว texture มันดีนะ นี่ก็สวยเป็นลายหินอ่อน โอเค เป็นที่เราจะใช้ก็จะมีพัดลมดูดอากาศแล้วก็โคมไฟ3อัน แต่สีเอาเป็นสีอะไรอ่ะหนู เนี่ยสวยอ่ะ แต่ไม่น่าเอาสีนี้หรอกเนาะ เลือกเป็นสีไหนดี
สีขาว
สีขาว เนี่ยสวยเนาะ แต่อันนี้คืออะไร มันมีอะไร อ๋อไฟอ่ะเหรอ
น่าจะมีไฟ
มันไม่มีไฟอ่ะ
มันจะเป็นยังไงคะ แค่ให้เราสัมผัสเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ
แค่ เป็นสัญลักษณ์คือด้านบนเฉย
อ๋อ
ถ้ามีไฟใสๆอันนี้มันเป็นสีเทา
อ๋อ
อร่อยแบบไฟมันมืด
หรือไม่บางทีมันอาจจะเรืองแสงตอนกลางคืน
อ๋อ
ตอนกลางคืน เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดว่า ถ้าเราเดินเราเปิดปุ๊บเราก็จะเห็น
อืม โอเค
มันจะเห็นตอนความมืดอะไรประมาณเนี้ยครับ
อือฮึ
มีน็อตติดเลยน่าจะมีน็อตอยู่ตรงนี้มั้ง ครับ
น็อตน่าจะไม่มีอ่ะ น็อตต้องซื้อออกมาซื้อเพิ่มหรือว่ามีน็อตอยู่ที่บ้าน
มีแบบนี้นะสีดำ
เอาเป็นสีขาวจะดีสวยดี
เอาแบบนี้ไหมล่ะ
เอาแบบนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเราต้องไปซื้อไอ้ตัวปลั๊กแบบนี้ไว้ใช้งาน
ปลั๊กเนี่ยเราจะลงแบบไหนมั่ง กี่ที่พอไว้
วันนี้เราก็มาดูกระเบื้องไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้เลือกลายนะคะ ไปกันต่อ ตอนนี้มีเด็กกระวนกระวายอยากจะไปเล่นแล้ว อยากไปเล่นของเล่นแล้ว ไปเดี๋ยวไปดูด้านหน้าอยู่ตรงไหนลืมแล้ว
นี่ไง
โอเคค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูห้องที่เราเพิ่งทำใหม่นะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นด้านล่างของบ้าน แต่ว่างบก็ไม่ได้มากมายนะคะ ตัวนี้จะเป็น ช่างเรามีเอง แต่ว่าเราแค่ซื้อวัสดุอุปกรณ์ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆห้องของเราตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น ฝ้าเรียบแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างหน้าต่างอันนี้เราซื้อเป็นแบบสำเร็จมานะคะ ก็ใส่แบบนี้ได้โอเค ตอนนี้ก็สิ่งที่เหลือก็คือต้องปูกระเบื้องกับทำฝ้าเพดานด้านบนแล้วก็ติดหลอดไฟเดี๋ยวถ้าคืบหน้ายังไงแล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดูกันนะว่าห้องใหม่ของเรานั้นจะเป็นยังไงกันแล้วก็จะบอกเรื่องของงบประมาณด้วยค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปนึงนะคะ